ว้าว ขนมครกชาววังค่ะ
มีห้าสิบเก้าบาท สวยงาม ค่ะนี่เราจะตั้งหน้า ชาววัง ชาววัง ดูน้ำพี่นั้นข้างนี้นะคะ นี่ขนมครกชาววัง มีถาดใหญ่ห้าสิบเก้าบาทนะคะแต่เดี๋ยว มีหลายหน้านะคะ มีหลายหน้าหลายไส้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวขนมครก นี่เสียนอร่อย ขนมครกชาววัง อันนี้ถาดนี้ประมาณ ห้าสิบเก้าบาทนะคะ จริงๆวันนี้มันต้องมีไส้มะพร้าว แต่ว่าวันนี้ไส้มะพร้าวเขาหมด เราก็เลยได้มา อ่า มีไส้มันม่วงนะคะ แล้วก็มี ลูกเกด มีฝอยทองนะคะ แล้วก็มี อันนี้ก็คือ ไอ้ฝอยใบเตยนะคะ แล้วก็มีเผือกด้วย ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ อ้อ มีห้าหน้านะคะ จริงก็จะมี ปกติจะมีเจ็ดไส้ค่ะ ไส้มะพร้าวกับไส้ข้าวโพดต้มนะคะ แต่ว่าวันนี้ อ่า มันหมดค่ะ ก็เลยได้มาห้าเนาะ เราก็จะ มาตัดนะคะ เพราะว่าเขามาเป็นแผงอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้ สามารถที่จะไปเข้าหม้ออบลมร้อนได้ หรือว่าเข้าเวฟได้ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาอุ่นๆเนาะ นี่ค่ะเราตัดได้ไหม ที่ติดในการเข้าร่วมนะคะอย่างชาวบางนะคะขอให้ที่ชาวบ้านนะคะนี่นะ มันเราจะ ใส่ ก็ได้ค่ะนี่เป็นร้านของเราได้เราจะชี้ให้ดูนะ นี่ เอาตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เรา จะไปทางนี้นั่นเอง เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวจัดจานกันนะคะ ว้าว หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ หลังจากที่เราเอากรรไกรตัดออกมาเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีอยู่ห้าไส้เนาะ ก็จะมีไส้เผือก ไส้ลูกเกด อ่า ไส้มันม่วงนะคะ ไส้ฝอยทอง แล้วก็ไส้ฝอยใบเตยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น อ่า มิติใหม่ของวงการขนมครกนะคะ เป็นขนมครกชาววังไส้ ไส้แน่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันค่ะ ตามมาตามมาค่ะ แล้วก็ได้เวลาเรามาชิมกันนั่นเองนะคะ สำหรับขนมครกเนาะขนมครกที่ เราตัดกันเมื่อกี้นะคะเป็นขนมครกชาววังนะคะขายอยู่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านนั่นแหละค่ะเนาะก็ราคา ถ้ามีกล่องกล่องเล็กก็ยี่สิบบาทกล่องพิเศษกล่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สามสิบนะคะอันนี้กล่องกล่องใหญ่สุดเลยก็คือทั้งถาดขนมครกเขาก็ประมาณห้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่า มันอร่อยจริงไหม แต่ว่าถ้ามันถ้ามันรู้สึกว่ามันเย็นๆหน่อยเนาะเขาบอกว่าสามารถแช่ตู้เย็นแล้วก็เอามา เวฟให้มันอุ่นได้นะคะก็จะอร่อยไปอีกแบบนะคะเดี๋ยว มาทานกันค่ะ อืม อืม อืมค่ะ เนื้อขนมครกเขาก็จะมันๆนะคะ แล้วก็ไม่มีความหวานจาก ที่เป็นไส้ฝอยทองนะคะ อันนี้ ไส้เผือก ไส้เผือกไส้เผือก อืม ไส้เผือกก็อร่อยดีค่ะ อืม มีคนมาซื้อเป็นกล่องเยอะมากค่ะ จริงๆไปถ่ายทำที่ร้านมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่ค่อยสะดวกเนาะคนคนรอคิว ทีก็ไปขนมครกหมดอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ลูกเกดค่ะ อืม ทานขนมให้แต่พอดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกาย ดื่มน้ำ ตามให้เยอะๆนะคะ ก็ ดื่มกาแฟกันค่ะ จริงๆเราดื่มกาแฟเนี่ย สามารถเขาเรียกว่าดื่มกาแฟแล้วร่ำรวยนั่นก็คือการฟินนะคะการดื่มกาแฟนั่นเองนะคะความฟินความรู้สึกมีความสุขของเราเนี่ย ในการรับประทานอาหารหรือว่าในการดื่มเครื่องดื่มอะไรต่างๆมันสามารถลิงก์ถึงความรู้สึกที่มีความสุขใน ในสภาวะในพลังงานจิตใจของเราได้นะคะถ้าเรารู้สึกดื่มดื่มแล้วเฮ้ยเวลารู้สึกดื่มกาแฟแล้วเรารู้สึกรวยก็เป็นแบบนี้นะคะดื่มกาแฟแล้วรู้สึกรวยก็เพราะว่าเรามีความสุขในการดื่มกาแฟในการทานอาหาร อะไรต่างๆนะคะวันนี้ก็มาส่งต่อความอร่อยของขนมครกชาววังให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะใคร จริงๆมันน่าน่าจะมีขายเนาะแต่ว่าแต่ถ้าเป็นขนมครกธรรมดานะมีขายทุกจังหวัดอยู่แล้วเนาะแต่อันนี้เป็นขนมครกชาววังที่เขามีหน้าอะไรต่างๆนี่มันเออก็ดูมันก็ดูเป็นอีกมิติหนึ่งของขนมครกนั่นเองนะคะวันนี้ก็มาส่งความอร่อยให้เพื่อนๆนะคะ ไปหารับประทานกันเนาะถ้าเกิดว่าไม่มีก็ทานขนมครกธรรมดาก็ได้ค่ะก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถนำมาทานได้นะคะกับพวกเครื่องดื่มพวกชากาแฟอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ทานน้ำทานขนมให้ ให้พอดีพอเหมาะนั่นเองนะคะวันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆอีกแล้วนะคะค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณการเชิญแชร์แบ่งปันนะคะการกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะเลิฟๆทุกท่านเลยค่ะ